ตอนนี้เสือหมอบสกอตนะฮะ นานๆจะพามาชมสกอตสักทีนะฮะ ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะ เนี่ยสกอตนะฮะสกอต สกอตแบรนด์จากที่ไหนผมจำไม่ได้นะ ชุดขับไทก้านะฮะสกอต แต่จากฝั่งยุโรปนะ ยุโรปหรืออเมริกา นะบอกผมได้นะ ผมจำไม่ได้จริง ต้องขออภัยมีสมาชิกบอกผมแล้วล่ะ ไซส์ M นะฮะ ไซส์ M นะ นี่ นะฮะ อ่าประมาณสักห้าสิบได้ไหม น่าจะประมาณห้าสิบเนาะ ถ้าดูแล้วนะ นี่นะฮะไซส์นะไซส์ M นะ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ถึงสกอตนะฮะ นะ ผมชอบจำเป็นของยุโรปนะ แต่จริงๆ มันน่าจะเป็นอเมริกาแหละเบรกเทโต้นะฮะเบรกเทโต้ ชุดขับเป็นไทก้านะ ไทก้า เนาะนี่นะสกอตนะ ใครสนใจนะ โทรมาติดต่อได้เลยนะฮะนนทรีกลการเป็นเสือหมอบมือสองนะ มีให้เลือกไม่ใช่สกอตอย่างเดียวคอลาเทคก็มี นะใจแอนก็มีเฟลเทคก็มีนะฮะเบนชี่ก็มีนะแต่นี้ผมเห็นสกอตคันนี้สวยนะฮะไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะ สีเขียวขาวเนาะสวยดี นะชุดขับเป็นไทก้านะฮะ ออกจากที่นี่เขาล้างให้เขาปัดถูให้เช็ดให้ไม่ต้องกลัวนะ ที่มันเป็นฝุ่นเพราะว่ามันติดถนนใหญ่นะรถบรรทุกวิ่งแค่นั้นเองเนี่ยรถบรรทุกคันเนี้ยวิ่ง นะฮะ เนาะ นี่นะฮะ มีหลายแบรนด์เนาะเบนชี่ก็มี เนาะ เบนชี่ผมทำมาก็จะหมดอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวอัปเดตให้ชม นะอันนี้สกอตนะสกอต น่าจะเป็นแบรนด์ ยู เอส นะถ้าจำไม่ผิดถ้าเกิดสมาชิกบอกเนาะ